จ๋า
หนึ่งลูกหนึ่งสองสาม
เป็นท่าเดียวอะ
พี่ Rit bye bye อันนี้หน่อย
แต่ก็หล่อแต่ก็หล่อ
พี่ Rit bye bye กล้องหน่อย
ไหนกล้อง
ส่งจูบด้วย
ด่วน
พรุ่งนี้เจอกันนะพรุ่งนี้นั่งยาง
พรุ่งนี้ทำอะไรอ๋อนั่งยางนั่งยาง
ไปเผาใครอ่ะเล็บไปเผาใคร
เผาจียอน
ไปกับจียอนนี่ครับ
เผาจียอน
ใช่
โอ้ยเต็มที่เลย
เดี๋ยว
อืม
พี่ Rit พูดมากๆอยู่นะ
อดไปกับ
น้องใคร
Rit อยากไปเผาใคร อยากเผาใคร
ตอนแรกต้องไปกันกับพี่โตโน่ไงแต่
เออ
เออ
ว่าคิวไม่ได้ก็เลยได้ไปกับจียอนเออไม่เป็นไร
เออจียอน
อืม
เดี๋ยวจียอนเรียกอีปวกอีก
รวม
ที่จียอนทวิตวันนั้นอะเอารูปพี่
ว่า
Rit ทวิตแล้วเรียกว่าอีปลวก ทวิตแรงอะ
พี่ฤทธิ์
เก็บไว้
พี่ Rit มองกล้องเลยครับ
อะไรครับ เหรอ
เฮ้ยวันนี้ไม่อ้วนวันนี้หน้าผอมมาก
ลิปแพ้เครื่องสำอาง
เอา
วันนี้หน้าผอม
วันนี้ขอรักษา
ถ่ายอ่ะเหรอ
มาก
ก่อนครับ
พี่ Rit
วันนี้หน้าผอม
ไปคบซ้อนกันไหม
อะไร
อะไร
ไม่มันสงสารจูเนียร์เนาะ
อืม
อืม
ไม่ไม่คิดว่าจะออก
เฮ้ยพี่ Rit เปิดแท่งไฟเป็นยัง
อะไรนะครับ
เปิดแท่งไฟเป็นยัง
ชอบอันไหน
โอ้ใครจะเปิดไม่เป็น
ชอบอันไหนริชชอบอันไหน นี่ถามชอบ
เปิดเป็นเปิดเป็น
ชอบอันไหนชอบอันไหน
อันไหน
อะไรครับ
ชอบอันไหน
ชอบอันไหนมันมีสองแบบชอบแบบไหน
อ๋อ
นิวให้ไปสองเอ้ยไปให้ไปสองแบบ
เอ้า ให้ไปสองอัน
นี่ เอาแล้วไง
เอ้า
เห็นแบบเดียวเห็นแต่ลิสต์แฟนคลับ
เอ้า
เอ้า
อ้าว มีสองแบบ
ให้พี่แนนไปสองอันนะ
มีสองอัน
เอาเหรอ
ไปทวงพี่แนนเลยเดี๋ยว
ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวไปดูไปดู
ไปจัดการพี่แนนวันเนี้ย
พี่เก่งทวิตว่าพี่
มัน
Rit หน้างอ
เลย
อะไรครับแต่อันนี้สวยดีนะเวลาออกไปอ่ะมัน
เมื่อคืนเห็น
ว่า
ออกกล้อง
ไหม
เลยเดอะสตาร์สวยมาก
แล้วมันจะ
เมื่อคืนเห็นไหมเมื่อคืนเห็นไหม
ใช่เห็นสิครับ อ๋อเห็นครับ
พี่ Rit ผอมลงไหมเนี่ย
อ้วนขึ้นครับ
ไม่แต่ว่าเวลายิ้ม
จริงเหรอ